สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามารีวิวรถนะคะกันที่ 11 12 ทั้ง 2 คันเลย มีทั้ง 2 แบบทั้ง Toyota Camry Hybrid นะคะ แล้วก็ Toyota Camry เบนซินนะคะ ติดแก๊สหัวฉีดมานะคะ ทั้ง 2 คันนี่ปีใกล้เคียงกันนะคะ สีดำทั้งคู่ เรามาดูคันนี้ก่อนนะคะ Toyota Camry Hybrid ตัวนี้ปี 13 นะคะ ตัวนี้รายละเอียดรถนะคะ ใครสายไฮบริดน่าใช้เลย เพราะตัวนี้มีการเคลมแบตเตอรี่มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้ได้ยาวๆเลยนะคะ ตัวรถนะคะ ตัวนี้จะเป็นปี 13 นะคะ ตัวรถเริ่มต้นของไฮบริดนะคะ ที่เปลี่ยนตั้งแต่เดือนพฤศจิกาปี 19 นะคะ รถสีดำอันนี้ก็จะได้รถบ้านเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตัวรถสีดำนะคะ ล้อแม็กเดิมนะคะ ยางเต็มๆเลยของมิชลินนะคะ ทั้ง 4 ล้อเลย เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันก่อนเนาะภายในนะคะ ภายในตัวเบาะรถนะคะ ก็จะเป็นสีเบจนะคะ สีเบจแล้วก็ภายในสะอาดเลยนะคะพวงมาลัยลายไม้นะคะ ตัวไฮบริดมันจะประหยัดโดยปกติอยู่แล้ว เลขไมล์ไม่เยอะนะคะ เลขไมล์แค่130,000เองนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวเริ่มต้นนะคะ เครื่องเสียงเดิมนะคะพลาสติกก็ยังไม่ได้แกะเลย นะ เบาะนะคะปรับข้างก็จะเป็นไฟฟ้านะคะ ตัวไฮบริด เงียบ ตัวเครื่องเงียบนะคะ เดี๋ยวดูมาดูภายในกันก่อน ภายในนั่งสบายนะคะ ของ Toyota Hybrid นะคะ ตัวนี้จะประหยัดมากเลยนะคะ 10 กิโลลิตรเท่านั้นเองนะคะหรือขึ้นอยู่ที่อัตราการเหยียบคันเร่งของตัวผู้ใช้เองนะคะ จะประหยัดกว่านี้อีกนะคะ แอร์นะคะ แอร์ถึงนะคะ ข้างหลังหลังคาสะอาดเลยนะคะ ตัวรถนะคะ ใส่ของได้เยอะ แบตเตอรี่เขาจะมี2ลูกนะคะ ลูกหน้าลูกหนึ่งแล้วก็ลูกหลังนะคะ ลูกหลังก็ใช้แบตปกติเลยนะคะ แล้วก็ตัวรถนะคะ สภาพตัวรถนะคะ รถเดิมเลยนะคะน็อตฝากระโปรงนะคะ ฝาท้ายนะคะ ก็ไม่มีแกะนะคะ ฝากระโปรงเดิม แล้วก็กันความร้อนเดิมยังอยู่ ตะเข็บนะคะ ตะเข็บข้างนะคะ รอยอาร์คเดิมก็ยังอยู่นะคะ ไฟก็ไม่มีแกะเลย เพราะส่วนใหญ่ Camry Hybrid ช่วงนี้น้ำมันแพงลูกค้าหาใช้ค่อนข้างจะเยอะด้วยนะคะล้อแม็กนะคะล้อแม็กก็ของเดิมจากศูนย์เลย อุปกรณ์เครื่องมือครบนะคะ แม่แรงมีครบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ตัวรถนะคะ ตัวรถรายละเอียดนะคะ ตัวตรงหงตะเข็บเดิมนะคะ แอร์ข้างนะคะ แอร์ข้างนี่ก็คือถึงหมดเลยนะคะ ตัวรถตะเข็บเดิม ประตูเดิมเลยนะคะ ให้ดูได้เลย รถไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนเลยนะคะ รถถือว่ารถสวยคันหนึ่งเลยคันนี้ ดุดันเลย เดินทางไกลสบายนะคะ ประหยัดน้ำมันค่อนข้างจะเยอะเลยเบาะปรับข้างไฟฟ้าทั้งสองข้างเลยนะคะ รถเดิมไม่เดิมรอยตะเข็บรอยอะไรก็เดิมนะคะ แล้วก็เพจนะคะ เพจของตัว Camry ก็ยังอยู่ครบนะคะ ก็เพจไม่มีการแกะนะคะมอกอยู่ครบเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูฝากระโปรงหน้ากันก่อนนะ ฝากระโปรงหน้าว่ารถเดิมขนาดไหน นะคะ ฝากระโปรงนะคะ ฝากระโปรงอุ้ยน็อตคันนี้นะคะน็อตคันนี้ไม่มีขยับเลยนะคะน็อตเดิมเลยนะคะน็อตเดิมเลย แก้มนะคะ แก้มซ้ายขวารอยแต้มของศูนย์ทั้งสองข้างก็ยังอยู่นะคะ แต่คันนี้ต้องแจ้งก่อนเพราะรถเพิ่งเข้ามาเลยนะคะ Camry Hybrid นะคะ ตัวรถจะเงียบนะคะ เงียบจะไม่ได้แบบเสียงดังเลยการนั่งในห้องโดยสารค่อนข้างจะเงียบสบายนะคะ ฝาโปรงเดิมหน้าเดิมเนี่ยน็อตไม่มีขยับแล้วก็น้ำมันไม่มีซึมนะคะ ตอนนี้นะคะราคาเราจัดโปรโมชั่นอยู่ที่ รถ Camry ปี 12 นะคะ จดทะเบียนปี 13 ตอนนี้เราเปิดอยู่ที่ 478,000 ต่างจังหวัดออกได้นะคะ ลูกค้าไม่มีประวัติหรือไม่มีเครดิตนะคะ รับเป็นสลิปนะคะ ไม่มีแท็กซิ่งก็คือจัดได้เต็มเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมอีกคันหนึ่งเนาะ ตัวเนี้ยจะเป็น Camry เหมือนกันนะคะ Camry ปี 12 นะคะ 12 จริงๆ จะต่างกันตรงที่หน้า ตัวนี้จะเป็นเบนซินแล้วก็ติดแก๊สมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกัน ตัวรถนะคะ ตัวรถก็จะเป็นไฟหน้านะคะ เป็น LED ทั้งสองข้างนะคะ ไฟตัดหมอก ตัวนี้จะเป็น Toyota Camry ปี 12 นะคะ เครื่อง 2.0G สีดำนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ตัวเครื่องนะคะ ตัวเครื่องรถนะคะ จะเป็นตัว VVTi นะคะ VVTi ตัวนี้นะคะ เบนซิน แล้วก็ล้อแม็กเดิมอะไรเดิมหมดเลย ตัวรถภายในสะอาดนะคะ สีเบจลายไม้เหมือนกันนะคะ ตอนนี้เลขไมล์นะคะ เลขไมล์เราอยู่ที่ประมาณเท่านี้เลยนะคะ170,000เครื่องเสียงเดิมนะคะ เครื่องเสียงเดิม ตัวนี้จะติดแก๊สมานะคะ เจ้าของเขาไปติดแก๊สว่าช่วงนี้น้ำมันจะแพงเป็นแก๊สหัวฉีดนะคะ ใครต้องการยังไงก็รีบเลยนะคะ ตัวนี้เป็นรถที่น่าใช้ด้วย แล้วก็การประหยัดน้ำมันก็ประหยัดตรงที่ว่าใช้ได้2ระบบนะคะ ทั้งแก๊สแล้วก็ น้ำมันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมกันอีกทีหนึ่งนะคะ ตัวรถเรามียางอะไหล่ให้นะคะ แต่ว่า ตัวแก๊สนะคะ แก๊สก็จะอยู่ข้างหลังนะคะ เป็นโดนัทหัวฉีดนะคะ จะอยู่ข้างหลังเลย เดี๋ยวเราดู นะคะ โดนัทหัวฉีด ตัวรถบอดี้เดิมนะคะรถหน้าหลังเดิมนะคะน็อตไม่มีขยับนะคะนี่ตะเข็บเดิมเลย ตะเข็บก็เดิม สีดำส่วนใหญ่สีดำเนี่ยค่อนข้างจะดูแลรักษายากแล้วก็รอยขนแมวจะเยอะแต่คันนี้ถือว่ารถสวยอีกคันหนึ่งน่าใช้อีกคันหนึ่งนะคะทะเบียนก็สวย เบาะปรับข้างไฟฟ้าทั้งสองข้างเหมือนกันนะคะภายในสะอาดไม่มีช้ำเลยนะคะ นั่งสบาย เจ้าของคันนี้ต้องบอกก่อนคันนี้ซื้อป้ายแดงมานะคะเจ้าของคนเดียวเลยนะคะประวัติเข้าศูนย์มีตามระยะเลยนะคะแล้วก็รายละเอียดล้อแม็กนะคะล้อแม็กเดิมยางเดิมนะคะเดี๋ยวเรามาดูหน้ากันก่อนว่าหน้าสวยขนาดไหน เป็นรถมือสองแล้วก็เป็นรถที่ใหญ่นะคะรถใหญ่ที่น่าใช้อีกทั้งสองคันเลยนะคะ รถผู้บริหารทั้งสองคันเลยนะคะตัวรถนะคะตัวรถ เดิมนะคะหน้าหลังเดิมเลยนะคะดูได้เลยนะคะดูได้เลย ฝากระโปรงนะคะฝากระโปรงเดิมก็ยังอยู่ สติกเกอร์ของโลโก้นะคะโตโยต้าอยู่ครบนะคะตามรายละเอียด น้ำมันนะคะน้ำมันห้องเครื่องไม่มีซึมเลยนะคะไม่มีเยิ้มเลย ตอนนี้ใครหารถที่ประหยัดน้ำมันแล้วก็ใช้ได้2ระบบตัวนี้ก็เป็นตัวที่แนะนำอีกคันหนึ่งนะคะ ในการจัดไฟแนนซ์นะคะทั้ง2คันจัดได้เยอะทั้ง2คันเลยนะคะไม่ยุ่งยากนะคะตอนนี้ราคาเราเปิดไว้คันนี้อยู่ที่ 398,000 เป็น Camry ปี 2 2.0G นะคะตัวนี้จัดได้เยอะเลยคันนี้ถ้าสนใจยังไงก็ทักเบอร์นี้ข้างล่างได้เลยนะคะหรือรายละเอียดอยากจะใช้ไฮบริดหรือเบนซินยังไงก็ได้ให้ลูกค้าเลือกเลยทั้ง2คันนะคะติดต่อเบอร์นี้อย่าลืมนะคะที่ 11 12 นะคะต่างจังหวัดออกได้กรุงเทพก็ออกได้นะคะขอบคุณค่ะ